วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 58 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เพชรเกียรติศักดิ์อแสนศึก สูง 160 เซนติเมตรมาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน เซี่ยยี่ห่าง สูง 170 เซนติเมตรมาจากประเทศจีนนะครับ ประวัติการชกเพชรเกียรติศักดิ์นี้ชกมา 65 ครั้งชนะ 53 แพ้ 8 เสมอ 4 ส่วนเซี่ยยี่ห่างนี่ชกมา 26 ครั้งชนะ 21 แพ้ 5 ไม่มีเสมอนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาดูว่า สดกับเก๋าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยนะครับ ซีจีหางนี่สดกว่านะครับ มาจากจีนนะครับกรรมการเตรียมความพร้อมโยนนะครับ พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยโดยยกที่หนึ่งเลยเอาหมัดข้างหน้าเลยเพชรเกียรติศักดิ์หมัดคว่ำเอายี่หางหมัดเข้าลำตัวข้างหน้าโอ้โดนหมัดมีอาการอยู่ ยี่หาง หมัดข้างหน้า แทงเขา กอดล็อกไว้ล็อกไว้อยู่ออกกรรมการแยกมา เอาเกียรติศักดิ์เตะเอาเตะขึ้นเหมือนกันยี่หางเอาหมัดเข้าหน้าหมัดแรกกันเลยกอดคอมาล็อกมาเอา หาจังหวะแทงเขาอยู่ยี่หางรัดไว้กรรมการแยกมา หมัดเข้าหน้า ตัวเล็กกว่าแต่ ดึงตัวใหญ่ได้เลยนะครับตอนนี้เอาหมัดเข้าลำตัว ยี่หางหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งอ๋อเพชรเกียรติศักดิ์ก็หมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันต่างคนต่างโดนนะครับแลกหมัดกันอยู่แลกหมัดกันอยู่ ใครจะแม่นกว่าใครจะแม่นกว่า เพชรศักดิ์หมัดเข้าหน้ายี่ห้าก็หมัดขึ้นเหมือนกันเอาเพชรศักดิ์หมัดเข้าหน้าเพชรศักดิ์หมัดเข้าหน้า เอายี่ห้าก็หมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับตอนนี้ยี่ห้าเตะพัมนอกเตะพัมนอกครั้งหนึ่ง เอาเพชรศักดิ์เจ็ดแล้วก็ถีบไว้เอายี่ห้ากันโอ้คนหนึ่งเตะคนหนึ่งหมัดอยู่แลกกันโอ้เตะเฉียวหน้าไปนิดนึง คนหนึ่งเตะคนหนึ่งหมัดอีกนะครับเอายี่ห้างเตะแล้วก็หมัดโอ้เข้าเป้าอยู่เหมือนกันยี่ห้างดอกนี้เอาเจนศักดิ์ก็หมัดเวิร์ดยี่ห้างก็หมัดเวิร์ด ยี่ห้างหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้า ยี่ห้างเตะพัมนอก เตะพัมนอกเอาเจนศักดิ์หมัดเข้าลำตัว ยี่ห้างหมัดเข้าหน้าเลยเอาเจนศักดิ์หมัดเวิร์ด ยี่ห้างเตะพัมนอกเจนศักดิ์หมัดแล้วก็เตะพัมนอกขึ้นเอายี่ห้างหมัดเข้าหน้าเพชรเจนศักดิ์เตะพัมนอก เดินไล่อยู่นะครับเจนศักดิ์หมัดโอ้ยางก็หมัดเข้าหน้าเลยหมัดสวนอยู่โอ้เตะก้านคอเลยแต่ยังโดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กกว่าแต่เตะก้านคอได้สบายเลยนะครับแต่น้ำหนักยังไม่พอ ยางเตะ เจนศักดิ์ก็ไล่เข้ามาเตะพับนอกเหมือนกันเจนศักดิ์อ้าวเตะแล้วโดนยางหมัดเข้าหน้าอ้าวเจนศักดิ์ก็หมัดเข้าหน้าขึ้น เจนศักดิ์ตัวเล็กจะเดินไล่แล้วเตะยางหมัดสวนยางหมัดเข้าลำตัว ยางหมัดเข้าหน้าเจนศักดิ์หมัดเข้าหน้าเอากอดคอมาล็อกคอมาเอาเจนศักดิ์แทงเขา เราล็อกไว้ที่กรรมการแยกมา ยังเดินลุยอย่างเดิมเจนศักดิ์หมัดปืด เอามาเข้าหน้า ยังมาโอ้ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างโดนหมัดบวกกันเลยเอากอดคอมา ล็อกไว้เอาเพชรศักดิ์แทงเขา กรรมการแยกมา ลุยไหมเจนศักดิ์หมัดเข้าหน้า ยังก็หมัดเข้าหน้าขึ้นกันเอาต่างคนต่างโดนแลก หมัดกันอยู่ เอาเตะโดนหมัดสวนเลยยังก็หมัดคือสวนขึ้นมากันเอาเจนศักดิ์กอดคอมาเอาแทงเขา แทงเขาโอ้ตัวเล็กแต่ยังแทงเขาได้อยู่นะครับกรรมการแยกมา เอาหมดยกนะครับโอ้มีแตกนะครับ โอ้เพชรเจนศักดิ์มีแตกแล้วนะครับไปโดนศอก โดนศอกแล้วแตกเลยนะครับจังหวะแรกศอกกัน ว่าตอนยกที่สองกรรมการสั่งลุยเทพศักดิ์ถีบถีบมันยางมาข้างหน้ามาข้างหน้าเพชรศักดิ์ก็เตะเอาหมัดแลกกันหมัดแลกกันหมัดบวกกันหมัดแลกกันเอาศักดิ์กอดเข้ามาแทงเขาเจนศักดิ์ พยายามจะดึงคอลงมาอ้าว ยางล็อกคอไว้กรรมการก็แยกมาโอ้ศอกแลกกันเลย ยางมาข้างหน้า เจนศักดิ์มาข้างหน้ากันนะโอ้จะขวาขวาโดนหมัดล้มไปเจนศักดิ์ หมัดเข้าหน้า ศอกแรกกันศอกโอ้กอดคอมาล็อกคอมาเจนศักดิ์แทงเขา ยางก็พยายามจะดิ้นหลุดออกอยู่นะครับ เจนศักดิ์แทงเขา เอากรรมการแยกมา ตอนนี้เหมือนเพชรเจนศักดิ์จะขาจังหวะเข้าแทงเขานะครับเอากอดไว้กอดไว้เอาแทงเขา โอ้เบี่ยงล้มลงไปเลย ลุกขึ้นมาไหม กรรมการเตือนห้ามเกี่ยวขานะครับเอายางมาเข้าหน้ามาเข้าลำตัวเจนศักดิ์กอดคอมา กอดคอมาทำไงโอ้แทงเขา ยางก็รวบไว้รวบไว้เพชรศักดิ์พันจะดิ้นหลุดนะครับ แทงเขาได้กรรมการแยกมา ยางมัดเบือดเอาโดนกอดคอมากอดคอมาเอาแทงเขา ก่อนมาแทงเขาโอ้แทงเขาได้ เต็มเต็มอยู่นะครับเบี่ยงล้มลงไปกรรมการเตือนอีกครั้งหนึ่งห้ามเกี่ยวขานะครับ เอาลุยกันไหม ศอกเลยโอ้ยางศอกเขาหน้าเต็มๆเลยเจนศักดิ์กอดคอไว้กรรมการแยกมา กรรมการห้ามเตือนห้ามเกี่ยวขานะครับ ศอกเข้าหน้าเลย เอาเตะ เพชรเกียรติศักดิ์เตะคืนเหมือนกัน เอา ยี่ห้างก็เตะ กอดคอมา เพชรเกียรติศักดิ์กอดคอแทงเข่า แทงเข่า โอ้ แทงเข่า กดคอมา ขวางหน้าไว้แทงเข่า โอ้ กรรมการแยกมา โอ้ เริ่มมองทีมงานแล้ว ยี่ห้าง เพชรเกียรติศักดิ์กอดคอมา เอา ยี่ห้างแทงเข่า เพชรเกียรติศักดิ์หาจังหวะแทงเข่าอยู่ แทงเข่า โอ้ กดคอมา ตัวเล็กดึงตัวใหญ่มาแทงเข่าแล้วตอนนี้ เอา พยายามจะดิ้นหลุดออกมาแทงเข่าอยู่เหมือนกัน เอา กรรมการแยกมา เพชรศักดิ์ถีบ เตะ โอ้ โดนจับขาทิ้งลงไปเลย กรรมการเตือนนะ ห้ามเกี่ยวขานะครับ กรรมการเตือนว่าอีกครั้งหนึ่ง กอดคอมาอีกครั้ง แทงเข่า แทงเข่า เพชรเกียรติศักดิ์แทงเข่า โอ้ แทงทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ กรรมการแยกมา โอ้ ยี่ห้างดิ้นไม่หลุดนะ โอ้ เพชรศักดิ์โดดสูงลอยโดนยี่ห้างหมัดเข้าหน้า ยี่ห้างหมัดเข้าหน้า เพชรเกียรติศักดิ์กอดคอมา กดคอลงมา เอา ยี่ห้างแทงเข่าเหมือนกัน เพชรศักดิ์แทงเข่า โอ้ โดดแทงเข่าแล้วแทงเข่า กดคอมา เอา แทง แทง กรรมการแยกมา กระแทกหน้าก็หมดยกพอดีนะครับ แต่จังหวะหมัดแทกกัน เอา ดูยกที่ 3 ยกสุดท้ายนะครับ ว่าตอนยกสุดท้ายกรรมการบอกยกสุดท้ายแล้ว เตรียมลุย พร้อมแล้วสั่งลุย เกียรติศักดิ์กอดมาแทงเข่า เอา ยี่ห้างพยายามรวบมา เกียรติศักดิ์แทงเข่า แทงเข่า โอ้ ยืนทื่อเลยนะครับ โดนเข่ากรรมการแยกมา ยี่ห้างมาเข้าหน้า มาเข้าหน้า มาเข้าหน้า เอา เพชรศักดิ์กอดคอได้ เกียรติศักดิ์กอดคอได้ แทงเข่า แทงเข่าเต็มๆ เลยนะครับ เอา กรรมการแยกมา กรรมการเตือนว่าอย่าไปเกี่ยวเชือก เอา ศอกแต่ไม่ถึง โดนถีบมาอยู่ เกียรติศักดิ์เตะ ยี่ห้างก็เตะ โอ้ เตะกับหมัดแลกกัน กอดคอมา ล็อกคอมา เกียรติศักดิ์แทงเข่า โอ้ ตัวเล็กดึงตัวใหญ่มาแทงเข่าเลยนะครับ แทงเข่าได้เต็มๆ เน้นๆ เหมือนกัน ยี่ห้างพยายามจะล็อกไว้นะครับ กอดไว้ โดนศอกเลยนะครับ หลุดออกมาได้กับฟันศอกเหมือนกัน เพชรเกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์เดินย่างมาเข้าหน้า เอา กอดคอแล้วก็แทงเข่าอย่างเดิม ลงกดมาแทง แทง เอา ฟันศอกเลยนะครับ โอ้ เหมือนกับยืนทื่อนะครับ โดนเข่าดิ้นไม่หลุดเลยนะครับ เพชรเกียรติศักดิ์นี่กอดคอแบบแทงได้เน้นๆ เลย เอา กอดคอมาอีกครั้งหนึ่ง เพชรยี่ห้างก็บ่ให้กอดนะ หลุดมา เอา หมัดเข้าหน้าอยู่ ยี่ห้างเตะ เอา เพชรศักดิ์เตะวืด ย่างมาเข้าหน้า เพชรศักดิ์กอดคอมา กดคอมา เอา หาจังหวะแทงเข่า กรรมการแยกมา ลุยกันไหมเพชรเจตศักดิ์เดินหมัดเข้าหน้าโอ้ย่างกับหมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกัน ต่างคนต่างโดนเพชรศักดิ์เตะ เตะดอกนี้เข้าเต็มๆเลย เตะอีกครั้งหนึ่งยางจับขาได้ทิ้งลงไปเลย กรรมการเตือนนะครับว่าห้ามเกี่ยว ขานะครับ กรรมการเตือนบ่อยแล้วนะครับทำไง กรรมการบอกว่าเกี่ยวขานะครับเตือนหลายครั้งแล้วก็เลยตัดคะแนนนะครับ เตือนหลายรอบแล้วก็เลยโดนตัดคะแนน มาลุยกันไหม เพชรเจตศักดิ์เดินมาเพชรเจตศักดิ์ถีบ ยางวนออกไป ยางหมัดเข้าหน้าโอ้โดนเตะเลยเจตศักดิ์เตะสองดอกเลยนะครับโอ้ทิ้งลงไปเลย ลุกขึ้นมาไหม เพชรศักดิ์ถีบ เตะโอ้ยางหมัดเข้าหน้าแล้วเจตศักดิ์กอดไว้ อาจจะมาแทงเขาโยกรรมการแยกมา ลุยกันไหม เพชรศักดิ์เตะเวือดเตะอีกครั้งนึงแต่โดนแค่หัวไหล่นะโอ้ โดนหมัดขึ้นเหมือนกันยางแทงเขาเพชรศักดิ์แทง กดเข้ามากดเข้ามา ดูเหมือนวงในเพชรเจตศักดิ์ทำได้ดีกว่าเพชรศักดิ์ทีบ ยางโอทีบอีกครั้งยางพยายามจะเดินเข้ามาเอาแทงเขาขึ้นเหมือนกัน หมดยกจบเกมมาแล้วนะครับ โอ้ก็สู้กันได้ดูเดือดอยู่นะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ก็รอฟังคะแนนจากกรรมการอยู่ครับก็เป็นนั้นว่าเพชรเจตศักดิ์อแสนศึกชนะคะแนนไป30-26นะครับ โอ้ถ่ายรูปอย่างเท่นะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ